ก๊อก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 สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่ชื่อ Veena นะคะ Veena สรัตวดี เป็น VTuber จากต่างโลกค่ะ มีน้องคนไหนชอบดูหนังกันบ้างเอ่ย เร็วๆนี้นะคะ จะมีหนังซุปเปอร์ฮีโร่จากค่ายหนังฟอร์มยักษ์จากฮอลลีวูดสตูดิโอเข้าฉายด้วยกันถึง 2 เรื่องเลยค่ะ นั่นก็คือ Black Adam จากค่าย DC จะเข้าฉายในไทยวันที่ 20 ตุลาคมนี้ และก็ Black Panther จาก Marvel Studio ซึ่งจะเข้าฉายในไทยวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ค่ะ โอ้ เพียงแค่ได้ยินชื่อค่ายก็การันตีถึงคุณภาพหนังแล้วนะคะ สนุกแน่นอนค่ะ แล้วก็ต้องมางาน Thailand Comic Con แล้วล่ะค่ะ เพราะรู้อะไรไหมคะ เพราะว่าที่งานจะจัดกิจกรรมลุ้นให้น้องๆ ได้ดูหนังซูเปอร์ฮีโร่กันได้แบบฟรีๆเลย โอ้โห ดีจังเลย พี่ Veena เองก็ต้องไปเล่นกิจกรรมบ้างแล้วค่ะ ถ้างั้นพลาดไม่ได้นะคะ กับงาน Thailand Comic Con 2022 วันที่ 28 ถึง 30 ตุลาคมนี้ ที่สยามพารากอนฮอลล์ วันนี้พี่ Veena เองก็ขอกลับไปดูตัวอย่างหนังอีกรอบก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกๆคน